พูดถึงประเด็นร้อนแรงเมื่อวานหลังจากเมื่อวันก่อนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเชิญ ซี อี โอ ของธนาคารใหญ่ซึ่งมีผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งถึงขั้นดีมาก เอ บวก เข้าไปพบเพื่อจะขอความร่วมมือให้ช่วยพิจารณาลดดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการรายย่อยรวมถึงกลุ่มเปราะบาง เพื่อจะช่วยกันประคับประคองช่วยเหลือประชาชน ปรากฏสมาคมธนาคารไทย เมื่อวันนั้นหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเชิญพูดคุยก็ไปประชุมกันแล้วมีบทสรุปเปิดเผยออกมาวานนี้เป็นแถลงการทีเดียว ออกแนวทางช่วยเหลือเพื่อลดภาระดอกเบี้ยให้กับกลุ่มเปราะบาง ทั้งลูกค้าบุคคลและกิจการขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี โดยที่คุณพยงศรีวณิช ประธานสมาคมธนาคารไทยบอกว่ายังไง
คณะกรรมการสมาคมธนาคารไทยได้ประชุมและตระหนักรวมทั้งเห็นถึงความจำเป็นในการออกมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับลูกค้ากลุ่มเปราะบาง
อืม
ในระหว่างที่เศรษฐกิจยังฟื้นตัวไม่เต็มที่แล้วก็ไม่ทั่วถึงด้วยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดี MRR
อืม
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้ากลุ่มเปราะบางทั้งลูกค้าบุคคลและ
แล้ว อืม
เอส เอ็ม อี เป็นระยะเวลา หก เดือน
อืม
เพื่อลดภาระดอกเบี้ยเพื่อเพิ่มโอกาสในการฟื้นตัวและปรับตัวเป็นไปในแนวทางเดียวกันกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาครัฐ
โดยที่
โดยที่มีมาตรการทั้งระยะสั้นที่จะรองรับการเปลี่ยนผ่านแล้วก็มาตรการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะคะสอดคล้องกับมาตรการแก้หนี้อย่างยั่งยืนและการให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรมของแบงก์ชาติ
อืม ดูจากแถลงเนี่ยมีความเกรงใจแบงก์ชาติ
ใช่
มีความเกรงใจแบงก์ชาติเพราะว่ามีการอ้างอิงด้วยเห็นไหม
ค่ะ
หนึ่งคือคำว่าโครงสร้างเศรษฐกิจปรับโครงสร้างข้อที่สองก็คือสอดคล้องมาตรการแบงก์ชาติ
ใช่ค่ะ
เรื่องแก้หนี้อย่างยั่งยืน
และการให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรม
ท่านผู้ชมนั่นก็แปลว่าแบงก์ชาติประชุมครั้งล่าสุดไม่ลดดอกเบี้ยนโยบาย นายกรัฐมนตรีเศรษฐาไปขอความร่วมมือ ซึ่งธนาคารต่างๆนี่อยู่ในกำกับของแบงก์ชาตินะ เอาเป็นว่ายอมลดให้แต่ยังต้องรอดูรายละเอียดรวมถึงกี่โมงคือเมื่อไหร่ เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ ในฐานะที่ธนาคารพาณิชย์เป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ตลาดเงินตลาดทุน สมาคมธนาคารไทยและธนาคารสมาชิกในแถลงการบอกว่า
ให้ความสำคัญกับการดูแลลูกค้า
และ
ตระหนักถึงการมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคมและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในวงกว้าง
ซึ่งการช่วยเหลือลูกค้าประชาชนและผู้ประกอบการรายย่อยยังต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคส่วนอื่นๆ
ในระบบเศรษฐกิจรวมถึงมาตรการระยะยาวในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเพื่อนำไปสู่ความสามารถในการแข่งขันและการสร้างรายได้ที่พอเพียงและยั่งยืน
แปลว่าก็ยังอ้างอีกนะ ภาคส่วนอื่นต้องทำด้วยนะ แล้วก็บอกต่อไปอีกนะว่าปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ
ใช่
ระยะต่อไป
ค่ะ
หกเดือน
หก เดือนนะคะ
MRR
ใช้ ศูนย์จุดสองห้า ลดลงไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หก เดือน
โดยที่เฉพาะกลุ่มเปราะบาง
ใช่ ทั้งลูกค้าบุคคล ทั้ง เอส เอ็ม อี ที่เป็นลูกค้ารายย่อยชั้นดีนะคะ
มีแหล่งข่าวระบุว่าช่วงเวลาไหนอย่างไรนั้นแต่ละธนาคารจะกลับไปพิจารณา จะต้องประชุมและรายงานบอร์ดของแต่ละธนาคาร แต่เชื่อว่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุดคาดว่าธนาคารต่างๆจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้น้องไบรท์
ค่ะ
อ่าผมในฐานะที่ติดตามเรื่องนี้ เวลาแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยนโยบายหรือขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไอ้ลดยังไม่เร็วหรอกแต่เวลาขึ้น ธนาคารต่างๆสามารถประกาศขึ้นได้อย่างรวดเร็ว สังเกตไหม
ค่ะ
อ่าเวลาขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ตามดูเขาบอกว่าพฤษภาแต่ละธนาคารจะประกาศออกมา นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ว่ายังไงน้องไบรท์
เมื่อวานนี้ท่านนายกโพสต์ Facebook ขอขอบคุณสมาคมธนาคารไทยและธนาคารสมาชิกค่ะ ที่ช่วยลดดอกเบี้ยให้กับลูกค้ารายย่อยชั้นดีลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก เดือน เพื่อลดภาระดอกเบี้ยให้กลุ่มเปราะบาง ทั้งลูกค้าบุคคลทั้ง เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ
แสดงความชื่นชม
ผมขอชื่นชมการลดดอกเบี้ยที่สะท้อนให้เห็นว่าสมาคมธนาคารไทยและธนาคารสมาชิกให้ความสำคัญกับการดูแลลูกค้าโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง เข้าใจถึงภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการรายย่อยที่หาเช้ากินค่ำ แม้จะเป็นเวลาเพียงแค่ หก เดือน แต่ก็ช่วยต่อลมหายใจให้สามารถเอากำไรไปต่อยอดได้
ซึ่ง
ถือเป็นการช่วยเหลือทั้งภาคธุรกิจและประชาชนโดยรวมในส่วนของประชาชนกลุ่มอื่นๆ ทางรัฐบาลจะพยายามหาแนวทางและมาตรการแบ่งเบาให้ได้มากที่สุด
ท่านผู้ชม อันน้องไบร์ทลองเปลี่ยนคำสักนิดหนึ่งสิ
ค่ะ
ผมขอชื่นชมการลดดอกเบี้ยที่สะท้อนได้เห็นว่าสมมุติเปลี่ยนสมาคมธนาคารกับธนาคารสมาชิก เปลี่ยนเป็นแบงก์ชาติดู ลองดู
ค่ะ
เออ ผมขอชื่นชมการลดดอกเบี้ยที่สะท้อนให้เห็นว่าธนาคารแห่งประเทศไทย
ให้ความสำคัญกับการดูแลลูกค้า
ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
เข้าใจถึงภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน อันนี้ลองดูไม่เป็นไรเอากลับมาว่ากันท่านผู้ชม เมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยผมใช้คำว่าในมุมการเมืองตีปี๊บกันใหญ่เลย Facebook พรรคเพื่อไทย Twitter พรรคเพื่อไทย Facebook Twitter ของบรรดาสสพรรคเพื่อไทยตีปี๊บ ชื่นชมซ้ำหมายถึงชื่นชมนายกรัฐมนตรี ในทำนองว่าแบงก์ชาติไม่ยอมลดดอกเบี้ยนโยบายให้นายกเรียกผู้บริหารหรือเชิญผู้บริหารธนาคารเข้ามาพูดคุยขอความร่วมมือได้รับความร่วมมือ ขอบคุณผู้บริหารธนาคารและสมาคมธนาคารไทย ขณะเดียวกัน มันน่าสนใจตรงที่ตรงนี้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ คุณอมรเทพจาวลาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ของผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เขียนผ่าน เฟซบุ๊ก เลย กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านผู้ชมว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเนื่องจาก
เศรษฐกิจไทยมีปัญหาและโตช้าและโตกระจุกมานาน ผู้ประกอบการรายย่อยก็คือ เอส เอ็ม อี และรายย่อยโดยเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยมีรายได้โตไม่ทันรายจ่ายน่าจะลดภาระได้บ้าง
แล้วที่สำคัญนะ
เปรียบการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ได้กับการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติสองครั้งค่ะ
เพราะยังไง
เพราะถ้าหากคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ลดทีละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วธนาคารพาณิชย์เนี่ยปกติจะลดประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่านี่เฉียดเฉียดกันเลย
ขณะที่บอกด้วยกลุ่มที่ได้ประโยชน์คราวนี้ดีเลยเพราะดีกว่าการหว่านแหในวงกว้าง
ค่ะ
และจะไม่กระทบกับค่าเงินบาท
ค่ะ
ท่านผู้ชม คือถ้าลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยคุณอมรเทพบอกมันจะกระทบกับค่าเงินบาท ขณะเดียวกันประเด็นที่ห่วงก็คือ อันนี้ห่วงใครแบงค์ชาติ
หนึ่งคนที่เห็นดอกเบี้ยถูกลงจะเร่งกู้จนกลายเป็นภาระระยะยาวแล้วก็หนี้สูง
หมายถึงถ้าลดดอกเบี้ยกลัวคนไปกู้และจะเป็นหนี้เพิ่มข้อที่สอง
ค่ะ ความเชื่อมั่นนักลงทุนจะกระทบได้ค่ะถ้าอธิบายหรือว่าสื่อสารไม่ชัดเจนเพราะว่าต่างชาติไม่ได้มีมาตรการแบบนี้บ่อยๆหวังว่ามาตรการทางการคลังมาฟื้นเศรษฐกิจหลังมีงบประมาณเดือนหน้าและหลังมาตรการนี้ออกมาโอกาสกนง.ลดดอกเบี้ยเริ่มลดลง
และ หวังว่า ฮะ อ้าว น้องไบร์ทเข้าใจไหม
ค่ะ
มาตรการที่ออกมาโอกาสที่กนง.จะลดดอกเบี้ยเริ่มลดลง
อืม
อ้าว
คืออาจจะไปลดสักครึ่งหลังเป็นช่วงปลายปีอะค่ะ
อ้าว
จากเดิมที่คาดว่ามิถุนายนนี้ก็น่าจะลด
ที่จะลดดอกเบี้ยนโยบายเป็นการทั่วไปนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขณะที่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ผมโพสต์เรื่องนี้ไป มีคนเข้ามาเม้นต์ก็มาพยายามจะติดต่อถามตัวอยู่น้องไบร์ท
อ๋อค่ะ
บอกลดแบบนี้หรือเปล่ามันยังไงนะ
นี่ค่ะมีผู้ใช้
อยู่ที่ไหน
Facebook ท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ในเพจพี่ยุทธค่ะ
เออดูเหมือนจะมี
บอก ใช่อันนี้ไหมครับแล้วก็โพสต์เนี่ยค่ะบอกถ่ายมาจากธนาคารเลยนะคะบอกลดจาก ยี่สิบเก้าจุดสามศูนย์ ลดลงไป ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมคะก็เหลือ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ห้า นี่ถ่ายมาจากหน้าธนาคารเลยแล้วก็มีการเปรียบเทียบค่ะบอกว่าดอกเบี้ยเงินฝากมันคือร้อยละ ศูนย์จุดสาม ดอกเบี้ยเงินกู้ถ้าลดลงมาเอาตัวเลขกลมๆก็คือเหลือ ยี่สิบเก้า เท่ากับต่างกันท่านนี้บอกร้อยเท่า
แปด